ใครที่สงสัยว่าแพทย์แผนไทยใช้ยาอย่างไงนะคะในการรักษาคนป่วยหรือว่าจะเลือกยามาใช้กับคนป่วยแบบไหนนะคะแพทย์แผนไทยส่วนใหญ่จะใช้ฤทธิ์ยานะคะฤทธิ์ยาหรือรสยาในการเอามาใช้กับคนป่วยนะคะซึ่งฤทธิ์ยาที่นิยมมาใช้ก็คือฤทธิ์ยาทั้งหมด9รสด้วยกันนะคะเดี๋ยวจะแยกออกเป็นแต่ละรส ให้ให้คุณฟังนะคะว่าลดยาไหนใช้รักษาแบบไหนนะคะ,ะข้อที่หนึ่งคือยารดฝาดยารดฝาดคุณสมบัติเด่นๆคือช่วยในการสมานแผลสมานคือการบีบรัดแผลให้มันมันปิดอะ่ะเขาเรียกว่าการคุมธาตหรือปิดธาตนะคะการสมานแผลเนี่ย จะใช้ทั้งภายในและภายนอกเราต้องดูก่อนว่าเราจะใช้ยาพวกนี้ในการรักษาแบบไหนอ,อย่างเช่นยุยกตัวอย่างคนเป็นกระเพาะอาหารนะคะคนเป็นกระเพาะอาหารยาฝาดที่นิยมใช้นะคะอย่างเช่นตัวกล้วยดิบนะคะกล้วยดิบหรือว่าเปลือกขมิน้นนะคะตัวนี้จะเป็นยาฝาดเวลาเข้าไปเรากินเข้าไปเนี่ยโดนกระเพาะปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นตัวคล้ายๆรัดอนะคะ่ะรัด บีบไม่ให้แบบแผลเกิดการอักเสบหรือว่าปิดแผลใหม้มันมิดอะไม่ให้กระเพาะอักเสบแบบนี้นะคะก็เขาก็เลยนิยมใช้นะคะสตัวนี้หรือถ้าเป็นลักษณะแบบภายนอกนะคะยาฝาดแบบภายนอกที่เห็นกันทั่วไปนะคะอย่างเช่นเปลือกมังคุดนะคะเปลือกทับทิมนะคะไอตัวเปลือกพวกเนี้ยมันจะช่วยในการสมานแผลสินค้าที่เขาเอาไปใช้ อ่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไปผสมในพวกเครื่องสำอางอย่างพวกรักษาสิวเนี่ยอ่าเป็นฝ้าเป็นกะสิวอักเสบเนี่ยเขาจะใช้สารสกัดหรืออะไรที่เป็นลักษณะจากเปลือกมังคุดเปลือกทักทิมนะคะคุณลองไปสังเกตดูนะคะยาฝาดนะคะยาฝาดคือเอามาใช้ในการสมานแผลสมานธาตุปิดธาแต่ข้อเสียคือถ้าเรากินเข้าไปอย่างเช่นคุณกินกล้วยดิบ ะคะคุณต้องดูว่าคุณกินได้ในในปริมาณที่เท่าไหร่เยอะขนาดไหนถ้าเรากินเยอะข้อเสียมันก็มีค่ะคือจะทําให้ท้องอืดท้องผูกเหมือนเรากินให้มันบีบอะ่ะเรามีอุจจาระอยู่ใช่ไหมเวลาเรากินอะไรที่มันฝาดฝาดดิบ,ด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 บๆิบอย่าเงี้ยนะคะมันจะบีบบีบไม่ให้แบบถ่ายเพราะฉะนั้นเวลาเรากินกล้วยดิบเยอะๆมันจะถ่ายยากนะคะเพราะฉะนั้นต้องกินน้อยๆกินพอดี